คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย ขืนเชื่อมั่น ชาติไม่เหลือ ท่านประธานวันนอร์ ผมเงี้ยเลิฟเลย ก่อนเป็นใครก็ว่าสังขารง่อกแง่กอย่างนี้จะไหวหรือ แต่พอเป็น วันนอร์ที่ว่าง่อกแง่ก เสย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สส ทั้งเก่ารุ่นเก๋า ทั้งใหม่รุ่นควายแตกเปลี่ยว หงายท้องเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนไปตามๆกัน พวกนี้รู้จักวันนอร์กันน้อยไป เห็นอ่อนนอกงั้นเถอะ แต่รู้ไว้ด้วย ข้างในแข็งปัง ไม่งั้นไม่มานั่งในตำแหน่งประมุขรัฐสภาถึงสองครั้งสองคราได้หรอก โรมทำเป็นเก๋า ยกเอาเรื่องที่รัฐสภาลงมติเด็ดขาดไปแล้วเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมว่าจะเสนอชื่อบุคคลซ้ำเป็นนายกในคราวประชุมเดียวกันนั้นทำไม่ได้ นำกลับมาตั้งเป็นญัตติ เสนอให้รัฐสภาทบทวนมติของรัฐสภาครั้งนั้นใหม่ ท่านประธานวันนอร์ก็บอกว่า ทำไม่ได้ เพราะเรื่องนี้ที่ประชุมมีมติรัฐสภาเด็ดขาดแล้ว โดยวินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และขณะนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว ซึ่งศาลได้ชี้แจงไปแล้วว่าจะวินิจฉัยรับคำร้องหรือไม่ในวันที่ สิบหก สิงหา เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างไรก็สามารถทำตามที่นายรังสิมันต์เสนอได้ แต่ไม่ควรที่จะพิจารณาตอนนี้ เพราะอาจติดขัดศาลรัฐธรรมนูญ นายโรมผู้รับการปลุกเสกจากผู้นำวิญญาณนามว่าปิยบุตร ศาสดาส้มสามนิ้ว ก็เถียงว่า ใช้กลไกสภาได้ ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาศาลรัฐธรรมนูญ เพราะเมื่อเราตัดสินใจแล้ว ก็สามารถแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้โดยใช้อำนาจสภา นั่นแน่ อึ่งอ่างสภาพองตัวใหญ่เหนือศาลรัฐธรรมนูญซะละ พรรคพวกก็ยกมือลุกขึ้น ช่วยกันรุมประธานวันนอร์ แค่นั้นไม่พอ ชลน่านและคณะพรรคเพื่อไทยที่สลายรูปหัวใจกับก้าวไกลเป็นรูปมะเงกไปวันก่อน แสดงความเอื้ออาทร โชว์บทสหายร่วมรบ ลุกขึ้นยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ก้าวไกล สนับสนุนให้เดินหน้าตามญัตติที่นายโรมเสนอ แข็งโป๊ก คือยี่ห้อวันนอ ต่อให้ร้อยรุมหนึ่งด่าหน้าเข้ามา ท่านยืนหลังชนฝา ทำไม่ได้ มติรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมวินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถือเป็นเด็ดขาด ดังนั้นจะทบทวนเรื่องเดิมจึงไม่ได้ ไม่เช่นนั้นการตัดสินของรัฐสภาก็จะทบทวนอยู่ตลอด ผมเงี้ยตบเข่าฉาดเลย คนเป็นประธานมันต้องอย่างนี้ หลักการกับมติ เมื่อมีไปแล้ว ต้องแน่วแน่เยียงเสาหลักปักหิน ขืนยอมกับพวกลิงเขย่าตอ ประธานวันนอนั่นแหละ ยี่ห้อจะเสีย อีกอย่างหนึ่ง ทุกคนอดหวั่นไหวกันไม่ได้ว่า ในวันนอนั้นเป็นพรรคในขบวนการก้าวไกล เมื่อขึ้นมาเป็นประธานรัฐสภา จะเชื่อได้อย่างไรว่าการทำหน้าที่ของนายวันนอจะรักษาความเป็นกลางในฐานะประธานรัฐสภาไว้ได้ โดยไม่เอนเอียงไปทางก้าวไกลหรือเพื่อไทย แต่สามนัดที่เห็นพิสูจน์ชัดเจนแล้ว ใจท่านคือใจคน จะอยู่กับฝ่ายไหนเป็นเรื่องของใจ แต่ในหน้าที่ประธาน การปฏิบัติของท่านยึดมั่นอยู่ในกฎหมายกฎระเบียบ อันเป็นกติกาของระบบ ทุกการตัดสินใจผดุงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันนิติบัญญัติ และยึดความถูกต้องเหนือความถูกใจใครๆ ผมชื่นชมท่าน จะบอกว่าเป็นโชคดีของประเทศชาติก็คงไม่ผิด ที่ยามวิปริตการเมืองได้คนไม่คดมาคัดท้ายในภาวะมีคณะบุคคล อาศัยคราบรัฐสภาจะพลิกฟ้าคว่ำดิน ก็เห็นไหม เมื่อโจราประชาธิปไตย อาศัยพวกมากจะลากเอาไปกินให้ได้ ถ้าท่านวันนอเป็นอย่างที่คนส่วนใหญ่หวั่นไหว ท่านทำเป็นยอม ก็ไม่มีใครตำหนิท่านได้เต็มปาก แต่ท่านไม่ กฎเป็นกฎ กติกาเป็นกติกา เมื่อพวกมึงดึงดันจะเอากัน กูก็สั่งปิดประชุมมันไปซะเลย ปฏิกิริยาแบบไหนที่เกิดตามมาจากพวกสุกรการเมือง ก็ไม่รู้สิ ได้ยินแต่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงว่า วันนี้ควรได้ลงมติว่าสมาชิกรัฐสภาเห็นชอบหรือไม่ เห็นชอบกับญัตติ ซึ่งเป็นกระบวนการตามปกติที่ควรจะดำเนิน ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายสนับสนุนให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาดำรงตำแหน่งประธานสภา เคยเห็นแต่เด็กวัดกับพวกสุกรการเมืองที่ชอบลำเลิกบุญคุณ ก็มาครั้งนี้แหละ จะเป็นสุกรการเมืองหรือท่านผู้ทรงเกียรติก็เลือกเอา มาในบททวงบุญทวงคุณประธานรัฐสภา อุตส่าห์สนับสนุนให้เป็นแล้ว กลับไม่ยอมเปิดช่องให้กับปฏิบัติการพลิกฟ้าคว่ำดิน เพื่อไทยกับก้าวไกลนี่ ดูๆไปเขาหย่ากันทางยุทธศาสตร์ เหมือนคนทางไกลบางคน หย่าเมียเพื่อผลทางกฎหมาย แต่ในความเป็นจริง เขายังปะกันอยู่ ดูตามลายแทงแถลงการและปฏิบัติการร่วมทั้งอดีตและปัจจุบัน หน่อแนวถ้ามันจะเป็นอย่างนั้น เล่นบทแยกกัน แต่จะไปรวมกันตอนตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเป้าหมายหลักสู่อนาคตในทางยาวของพรรคทั้งสอง ที่วาดหวังร่วมกันครองเมืองเป็นบรรณาการไอ้กัน ในทางน่าจะเป็น รัฐบาลจากการเลือกตั้งครั้งนี้คลอดยาก แม้จะไม่ถึงขั้นต้องตายทั้งกลม แต่เมื่อคลอดออกมาแล้ว ก็อย่าหวังให้เป็นชวนป่วยปีแปดกอ ตราลูกกตัญญู ไม่ต้องดูจากที่ไหน ดูจากแหล่งกำเนิดคือรัฐสภาชุดนี้ มันผิดฝาผิดฝั่งตั้งแต่ต้น และนับตั้งแต่เปิดสภามา มุ่งหน้ากันแต่เรื่องอำนาจและประโยชน์ ทั้งที่ตอนหาเสียง ทุกพรรคยกเรื่องเศรษฐกิจปากท้องชาวบ้านเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนเฉพาะหน้าที่จะเข้าไปแก้ แล้วเป็นไง อุตลุดนุงนางอยู่กับเรื่องของกู ส่วนเรื่องชาวบ้านช่างมัน กูลืมไปละ ขนาดเพื่อไทยออกแถลงการนโยบายเร่งด่วน พอเข้าไปเป็นรัฐบาลปุ๊บ ทำปั๊บเป็นเรื่องแรกทันที คืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่แจกเงินคนละหนึ่งหมื่น ไม่ใช่เรื่องปากท้อง ไม่ใช่เงินเดือนขั้นต่ำหกร้อยตามที่หาเสียง แต่เป็นประชุมครม.นัดแรก จะลงมติตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทันที เขียนให้ประชาชนอยู่ดีกินดี หมดหนี้หมดสินหรือ เปล่า ไม่ใช่หรอก เขียนเปิดช่องให้พวกกูได้เป็นสส ได้เป็นรัฐบาลง่ายๆ เขียนแก้กฎหมายให้พวกหนีคดีหมดอายุความ เขียนเปิดช่องให้แบ่งแยกราชอาณาจักรกันไปครองได้ เขียนตอนกองทัพให้เป็นหมันไปสู่ขั้นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ เนี่ย จิตซ่อนในร่างทรงบางพรรคบางพวกในสภา มันมุ่งไปทางนี้ จงจำฝังกันโหลกกันไว้เลย ไม่มีหรอกที่ความรวยความอยู่ดีกินดีจะเกิดขึ้นได้จากตัวหนังสือที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญ ไม่งั้นคนไทยอยู่ดีกินดีรวยกันตายหะไปนานละ ประเทศอื่นๆส่วนมากเขามีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวก็เห็นประชาชนของเขาจะรวยจะอยู่ดีมีสุขก็จักอดทนขยันในการทำมาหากิน มีแต่ไทยเรานี่แหละ ไอ้นักการเมืองบางคนมันอ้างว่ารัฐธรรมนูญกินได้ แล้วบอกจะเขียนรัฐธรรมนูญให้คนอยู่ดีกินดี เชื่อมันสิ จะได้ออกลูกเป็นควาย ก็ไทยมีรัฐธรรมนูญมาแล้วรวมยี่สิบฉบับมากที่สุดในโลก แล้วประชาชนคนไหนล่ะ อยู่ดีกินดี คนไหนล่ะร่ำรวย อยากรู้ไหม ถ้าอยาก ให้ไปถามคนที่พูดว่า รวยแล้วไม่โกง คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย